เกียร์หนึ่ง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  V เจ็ด S สี่สองศูนย์ ถ้าเป็นสี่สองแปดก็จะเป็นสเตอร์สี่สองแปด ตัวนี้ S สี่สองศูนย์ เดินหน้า ถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลัง ใช้คันเกียร์โยกตรงนี้นะครับใช้สลิงดึง แล้วก็ดัน ดึงเอาสปริงดึงกลับเพื่อให้เดินหน้าตลอดเวลาสปริงอ่อนๆนะครับไม่ต้องสปริงแข็ง ความโตของตัวนี้ สามนิ้ว กว้างหกนิ้ว ยาวแปดนิ้วหนาสามนิ้วสูงสามนิ้ว รูสิบแปดเซนรูถึงรูเนี่ยสิบแปดเซนรูสูงสองนิ้ว โซ่ห่าง ตัวนี้ใช้เบอร์สิบสามอันนี้สิบสอง สิบสามดึงด้านล่างนะครับเอาสเตอร์ด้านบนดึงลงมา แล้วก็สเตอร์อันนี้ก็ดึงขึ้นข้างบนนะครับ ตัวนี้ติดใต้ arm เลยนะครับติดใต้ arm เอาเหล็กใส่ ออกติดกับ arm ไว้เลยนะครับตรงนี้ สนใจติดต่อฝ่ายขายที่ลิงก์ด้านล่างในช่องแสดงความเห็น